อ้าวคณะทาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้พิธีกรรมพิธีการของพวกเรา ก็ ผ่านเข้ามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า อันดับแรกก็คือบิณฑบาตพระสงฆ์บิณฑบาต รู้สึกว่าเห็นพี่น้องลูกหลานนักเรียนทั้งหลายล้นหลามจริงๆวันนี้ หลวงพ่อเกือบจะไม่ไหวเลยว่างั้นเถอะเกือบจะเป็นลมลูกหลาน <laughs> แต่ก็อบอุ่นนะ ถึงจะเหนื่อยก็อบอุ่นเพราะว่าเห็นลูกหลานใส่บาตร พร้อมกับพร้อมกับพี่น้องประชาชน เมื่อนั่งประจำที่แล้วก็มีการ ประธานท่านก็มีภาระธุระที่จะรีบกลับออกไปทำธุระอย่างอื่นต่อท่านก็มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย คือ นายกอบจ หนองบัวลำภูของพวกเราแต่ถึงยังไงท่านนายอำเภอท่านก็คงจะอยู่กับพวกเราและก็หัวหน้าส่วนราชการทุกคนก็คงจะอยู่ณที่นี่ด้วยนะ แต่เมื่อ ไหว้พระศพจบแล้ว ทายกก็ได้กล่าวคำถวายพระทหารพระสงฆ์เมื่อถวายพระทหารพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ก็จัดอาหารบัดนี้เสร็จแล้วนะคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ ถ้าต่อนนี้ไปพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาให้พร การอนุโมทนาให้พรคราวนี้ให้พวกเราน้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณของโรงเรียนของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนของเราตั้งมานมนาน มีทั้งผอ.มีทั้งครูบาอาจารย์ หลายรุ่นมีทั้งนักเรียน ที่ได้ล้มหายตายจากไปก่อนพวกเราก็คงมีนะต้องมีแน่เพราะตั้งมานมนาน เพราะนั้นพวกเราได้มาทำบุญในวันนี้ก็เป็นถือว่าทำบุญในโรงเรียนก็ให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณเหล่านั้น ส่วนหนึ่งและก็พร้อมกันก็ เมื่อพวกเราได้มารวมร่วมกันอย่างนี้นะ เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ก็จะฉันภัตตาหารพวกเราก็รับทานอาหารตามอัธยาศัยจากชั่ว ขณะหนึ่งหรือว่าสุดแท้แต่คณะกรรมการจะเห็นสมควรยังไงนะ เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราจะได้มารวมกันอีกรอบหนึ่ง ได้มากันมารวมกันรอบนี้ พวกเราจะตั้งต้นผ้าป่าแล้วสินี่คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือ ที่หลวงพ่อได้ทราบมาก็คือทางโรงเรียนต้องการอยากจะได้รถ ประจำโรงเรียน เพราะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนใหญ่ ถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มัน ให้พร้อมในวันนี้เลยนะให้ช่วยช่วยกันลงขัน นักเรียนด้วย แล้วก็นักเรียนรุ่นเก่าที่ออกจากโรงเรียนที่ได้รับ เป็นเจ้าเป็นนายอยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ถ้าว่าท่านได้ยิน ว่าจะมีการทอดป่าก็ควรจะส่ง เงินเข้ามาช่วยลูกหลานของพวกเรา เพราะว่าพวกหลานลูกหลานของพวกเราจะได้ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาทุนนี่แหละจุดนี้เป็นจุดใหญ่ ถ้าหากว่ามันเหลือจากจุดนี้แล้วก็คงจะเอาไปให้เอาไปเป็นการศึกษาของลูกของหลาน ต่อไป ให้เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียนของเราทั้งหมดเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อเห็นว่า หลวงพ่อถึงจะอยู่ห่างไกลจากอยู่ป่าดงพงไพรห่างไกลจากอำเภอ จากจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอศรีบุญเรือง เป็นร้อยกว่ากิโลนะ หลวงพ่อหลวงพ่อเอกจึงได้ด้นด้านมาตั้งแต่ออกมาจากวัดตั้งแต่ตีสี่กว่าๆนะวันนี้นะ เกือบตีห้านะ แล้วก็มาถึงที่นี่ก็เจ็ดโมงตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ เพราะนั้นลูกหลวงพ่อเองจะได้มาเห็นลูกหลานแล้วก็นี่แหละมาจะมาช่วยหาทุนให้กับลูกหลานจะทำยังไงลูกหลานจึงจะประสบผลสำเร็จในวันนี้นะ ถึงยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชน น้อง ศรีอำเภอศรีบุญเรืองของพวกเรานะอำเภอศรีบุญเรืองของพวกเรานะหลวงพ่อมองมองดูแล้วเป็นอำเภอชั้นเอกนะ ของ จังหวัดหนองบัวลำพูเพราะนั้นคนเก่าแก่โบราณที่อยู่ที่นี่นะ ควรจะควักเงินออกมาช่วยช่วยลูกช่วยหลานนะคราวนี้นะ หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็จะมองมองดูเหมือนกันนะนะ พอจะช่วยจุดอย่างไงจุดไหนได้นะ เพราะนั้นเมื่อพระสงฆ์สันจันสันจังหันแล้วนะพวกเราจะได้มารวมมาร่วมกันอีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็ได้ลงขันกันแล้วทีนี้ จากนั้นเราเราก็จะได้นับยอดพอนับยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะได้ กล่าวคำไหว้พระและสมาทานศีลห้านะ พอสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วเราก็ถวายผ้าป่าสามัคคี จากนั้นพระสงฆ์ก็อนุโมทนาให้พร พวกเราจะได้ประกาศยอดว่าผ้าป่าของเราวันนี้นะ ได้เท่าไหร่แต่หลวงพ่อก็มั่นใจว่า คงจะสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ครูบาอาจารย์ได้ตั้งเอาไว้นะ
มยังภันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
ตั้งใจสมาทานศีล ศีลห้า ที่พวกเราจะสมาทานศีล หลวงพ่อมาถึงโรงเรียนหลวงพ่อก็น่าจะแนะนำเรื่องของศีลให้กับนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ศีลห้าของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าหรือพระ สงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลหรืออุบาสกอุบาสิกานับเนื่องกันมายาวนานว่าศีลห้าเป็นศีลคุ้มของโลก ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขถ้าหากว่าโลกยุคนั้นสมัยนั้นมีศีลห้า อย่างประเทศไทยของเราก็เหมือนกันถ้ามีศีลห้าประเทศไทยก็จะไม่มีไม่มีคุกไม่มีตาราง ไม่มีเรือนจำ เพราะนั้นศีลห้าจึงว่าศีลคุ้มครองโลก หลวงพ่อจะอธิบายให้ฟังย่อๆนะลูกหลานนะศีลห้าที่พวกเราจะรับเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งปานา พวกเราอย่าคิดฆ่ากัน ถ้าพวกเราคิดฆ่ากัน จะหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้พวกเราคนหนึ่งคิดฆ่าคนหนึ่งคนหนึ่งคิดฆ่าคนหนึ่ง พอในสุดก็เลยต่างคนกัดต่างเตรียมพร้อมเพื่อจะรับมืออีกฝ่ายหนึ่ง แล้วโลกทั้งโลกจะหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ ถ้าเขามาฆ่าพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติของเรา เรามีความรู้สึกอย่างไรถ้าเราไปฆ่าเขาล่ะ ไปตีหัวเขาไปฆ่าเขาล่ะเขามีความรู้สึกยังไง เขาเสียความรู้สึกอย่างมากเพราะเหตุใดเพราะเราไปฆ่าเขา นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งพวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดฆ่ากัน ศีลข้อที่สองอทินนาทาน อย่าคิดขโมยกัน การอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันถ้าเราคิดขโมยกันไปขโมยพ่อแม่พี่น้องของเขามาเรียกค่าไถ่ เป็นยังไงเขาเสียใจไหมเขาเสียใจถ้าเขามาเรียกจับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเราไปเรียกค่าไถ่ล่ะเราเสียใจไหมเราก็เสียใจนะ แล้วก็ของที่เรารัก สงวนหวงแหนถ้าเขามาขโมยเอาไปเลยเราเสียใจไหมเสียใจ ถ้าเราไปขโมยของเขาล่ะเขาก็เสียใจเช่นเดียวกันเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่สองอย่าคิดขโมยกัน ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี อย่าสามีภรรยาลูกหลานของใครของเขาขอรักสงวนหวงแหนถ้าเราไปล่วงล้ำเขาล่ะเขาก็เสียใจในเมื่อเขามาล่วงล้ำเราล่ะเราก็เสียใจเช่นเดียวกัน เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันต่างคนต่างมีวงศาคณาญาติมีสามีภรรยามีลูกมีหลาน ให้เคารพสิทธิ์กันอันนี้คือศีลข้อที่สาม ข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีอย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาถ้าเราไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาเขาก็เสียใจ ถ้าเขามาทำให้กับเราล่ะเราก็เสียใจเช่นเดียวกัน ถ้าว่าเขาเราไม่มีเงินในนั้นในธนาคารเราเขียนเช็คแดงให้กับเขาเขาไปขึ้นเงินไม่ได้เขาเสียใจไหมถ้าเขามาทำให้กับเราล่ะเราก็เสียใจเช่นเดียวกันเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌะปมาอย่าไปดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ถ้าดื่มเข้าไปแล้วเสพเข้าไปแล้วขาดสติคนขาดสติทำความชั่วเสียหายได้ มากมายหลายๆอย่าง ขึ้นขับขี่รถไปในถนน เพราะมันเมาสายซ้ายสายขวาทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผลที่สุดไปเหยียบเขาเข้าบางทีก่อนเนี่ยเขามาชนเฉียวตัวเอง ตายก็มีพอตายเข้าไปแล้วทีนี้มีปัญหาทำให้เขาเดือดร้อนอีกทั้งที่เขาไม่ได้ดื่มตัวเองดื่มนะนี่แหละการดื่มสุรา สุราเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคนที่ดื่มสุรา ขาดสติเมื่อคนขาดสติแล้วทำความชั่วเสียหายได้ทุกอย่าง เมื่อขาดสติแล้วจะฆ่าใครก็ได้จะขโมยใครก็ได้จะราราบระร่วงในสามีภรรยาลูกหลานของใครก็ได้จะโกหกใครก็ได้ เพราะนั้นศีลข้อที่ห้าเป็นศีลครอบจักรวาลนะ ถ้าหากว่าใครดื่มแล้วเสพเข้าไปแล้วขาดสติเป็นบ้าแล้วนะทำความชั่วเสียหายได้ทุกอย่างนะศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลาน อันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังแบบย่นย่อนะได้จากนั้นให้พวกเราเอาไปขยายความตีความก็แล้วกันว่าศีลข้อที่หนึ่งมีคุณค่าอย่างไรข้อที่สองมีคุณค่าอย่างไรข้อที่สามที่สี่ที่ห้ามีคุณค่าอย่างไรนะ ต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีลนะตนีนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะเนปุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เอาเร็วๆนะลูกหลานนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหลวงตาจะให้พร จตุปัจจัย ฮะ คณะกรรมการ เงินที่ค้างอยู่ในกระเป๋านะเอาไปรวมๆกันนะลูกหลานนะ เดี๋ยวพ่อแม่ปู่ย่าตายายโรงเรียนรุ่นเก่าเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตมาไม่ได้เออ แต่ยินว่าเขาจะทอดผ้าป่าโรงเรียนกูนะสู ไปเอาไปร่วมสมทบให้กูหน่อยนะจะไปค้างในกระเป๋านะรีบเอามาให้หมดนะ อันนี้ยอดยอดทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย เออคณะกรรมการ ทั้งหมดนะทั้งทั้งที่รับทราบนะ ปัจจัยที่ถวายหลวงพ่อก็ดีถวายพระสงฆ์ก็ดีนะ ไม่ต้องถวายพระสงฆ์นะพระสงฆ์ทั้งหลายร่วมสมทบผ้าป่าทั้งหมดเลยนะวันนี้นะ ของหลวงพ่อถวายหลวงพ่อนี่หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยหลวงพ่อจะร่วมสมทบ
สาธุ
ร่วมสมทบเป็น ผ้าป่าสามัคคี แต่รู้สึกว่ายังยอดต่ำอยู่มากนี่ว่า มันจะพอลดบาทหรือเปล่านี่นะ แต่ถึงยังไงก็บอกให้ลูกหลานนะ ที่ทำการทำงานไปก่อนหน้านี้นะ ทำการทำงานไปไม่รู้กี่รุ่นนะ ขอให้ส่งเงินมาด้วยเพื่อจะซื้อรถแต่หลวงพ่อก็เคยซื้อรถ ให้กับโรงเรียน น้ำโสมโรงโรงเรียนอำเภอน้ำโสมนะ และก็ซื้อให้โรงเรียน อำเภอนายูง แล้วก็ซื้อรถให้ วิทยาลัยพยาบาลราชชนนีอุดรนะ คันนั้นประมาณห้าล้านกว่านะ รถบัสใหญ่นะเนี่ยนะหลวงพ่อก็เคยร่วมสมทบ ที่ ซื้อรถให้โรงเรียนนะแต่มาคราวนี้ก็เห็นว่าโรงเรียน ศรีบุญเรืองต้องการรถก็จำเป็นนะโรงเรียนใหญ่ขนาดนี้นะก็น่าจะมีโรงเรียนรถบัส เวลาจะไปแข่งกีฬาหรือไปทำกิจกรรมของโรงเรียน ก็จะได้ปลอดภัยสำหรับลูกหลานของพวกเราไม่ใช่อื่นไกลหรอกให้ลูกหลานของพวกเรานั่นแหละนะ เพราะนั้นให้ ครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าเนะที่ได้ยินนะ แล้วก็ ร่วมร่วมสมทบกัน หลวงพ่อหลวงพ่อมีมีแต่พูดให้คนอื่นนะหลวงพ่อบอกว่าให้ศรัทธาญาติโยม ลูกหลานครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ร่วมสมทบ ทุน ผ้าป่าสามัคคีคณะ วันที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบคณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมของวัดป่านาคำน้อยนะ ร่วมสมทบทอดผ้าป่าเพื่อซื้อรถบัสโรงเรียนศรีบุญเรือง วิทยาคารอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นเงินจำนวนสองแสนบาท
สา
เนี่ยหลวงพ่อมีแต่ให้คนอื่นทำนะหลวงพ่อให้ลูกหลานนะที่นี่นะ โลกหลวง ครับคณะสัตยาญาติโยมวัดป่านาคำน้อยนะ หลวงพ่อจะสมทบ ซื้อรถคันนี้สองแสนบาทแล้วก็พร้อมกันก็ขอให้ครูบาอาจารย์คณะ บริหาร ใช้เงินให้เป็นนะลูกหลานนะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วง เพราะหลวงพ่อไปโรงเรียนต่างๆพอไปแล้วก็เนี่ยนะจัดผ้าป่าสามัคคีขึ้นมา พอเสร็จผ้าป่าขึ้นมาโอ้ยพอเรามันเหนื่อยไป ไปลื้อไปซื้อกลมไปซื้อแบนไปซื้ออะไรตัวมีอะไรมาเลี้ยงกันอีลุยชุยแฉกไปหมดเลย พอได้สดพวกชาวบ้านเขาได้ยินบาทนี่ พอได้ชาวบ้านชาวตลาดเขาได้ยินว่าโอ้ยครูบาอาจารย์จัดงานขึ้นมาแล้ว เงินที่เอาไปสมทบ เพื่อให้ทุนการศึกษากำสำหรับเด็กนักเรียนครูบาอาจารย์เอาไปกินเลี้ยงกันหมดสนุกสนาน หมดแล้ว ต่อมาเนี่ยกันนะเวลาจะมีจัดงานจัดการจัดงานผ้าป่าเนี่ย พวกชาวตลาดทั้งหลายก็หัวหดไปหมดเลยไม่มาร่วม ผลในตัวกันเนี่ยมองไม่เห็นใครก็เห็นแต่หลวงปู่หลวงตาอยู่ในวัดที่นี่ เออเอาหลวงปู่หลวงตาเนี่ย ออกมาเป็นกันชนเออท่านี้อันนี้เป็นเป็นเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหากว่าพวกลูกหลานทั้งหลายคณะศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ทั้งหลายคณะคณะข้าราชการทั้งหลายนะ แต่ยังใช้ระบบเก่าอยู่นะ พระสงฆ์ก็จะถอยอีกเหมือนกันนะนะเพราะนั้นขอให้ใช้เงินให้บริสุทธิ์นะ อย่าเอาเงินก้อนนี้เอาไปใช้อย่างอื่นถ้าเงินใช้นี่ก็คือเงินรวบรวมจาก ครูบาอาจารย์หรือคณะกรรมการเราจะจัดงานไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนอะไรมากนะ เงินก้อนนี้เราก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับโรงเรียนของเราเพราะนั้นหลวงพ่อมองเห็นการศึกษาโรงเรียนของเราเนี่ยหลวงพ่อจึงได้มอบให้นะ เป็นเงินถึงสองแสนบาทให้ให้ด้วยนะให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจนั้นไม่ได้ให้ด้วยอย่างอื่นนะคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ แล้วก็ วันนี้เนี่ย วันนี้ ผ้าป่าที่มาเมื่อกี้เนี่ย ตัวยอดผ้าป่าเป็นเงินสามแสน เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกบาท ถ้ารวมของหลวงเอ่อถ้ารวมของหลวงพ่อเข้าไปอีกนะ เป็นห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อย ห้าแสน เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกบาทนะสถาญาติเอาสาธุพร้อมกันดังๆ แต่คิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะ น่าจะมากกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันมันยังเพียงแค่นี้ก่อนนะคงจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่หลวงพ่อว่านะ เอา
ทยอยมาเรื่อยๆ
เออใช่เงินทยอยมาเรื่อยๆนะเพราะเพราะนักเรียนเพราะ ครูบาอาจารย์เพราะข้าราชการที่จบจากโรงเรียนนี่มีตั้งมากใช่ไหมล่ะเออ เอาตอนนี้ไปรับพรในที่นี้นะจบแล้วนะที่นี้นะลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวยิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราสุยะถามณิโชติระโสยะถา
เย ติโย
วิวาชันโทสาภาโร โค วินาศตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ทีขายโยโก ภาวะอภิวา
นาสี
เลสาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรมา นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนัง
สัง
ฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม
ขันธา
นุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา
สัพเพ เตอันตรายา
สัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิเมตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏ สิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยเสธิทานัง ลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพขังวด ใจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพ
พมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเต คาถาพระพุทธเจ้าในศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหลวงพ่อว่า เวลาหลวงพ่อพูดนะลูกหลานไม่ฟังแต่เสียงคุยกันจ้อแจ๊กไปหมดพอเสกคาถาพระพุทธเจ้า ยะถาวาลีวหาในเงียบกิ๊บเลยเห็นไหมนะ คาถาพระพุทธเจ้าในศักดิ์สิทธิ์กว่าคากับคำกว่าหลวงพูดหลวงความพูดหลวงพ่อมากเลยนี่นะ <laughs> แมนบอกว่าศก